สวัสดีครับ ผมชื่อนายพชร พรมลาย เลขที่ 58 จะมาอธิบาย ER diagram รายการรับส่งสินค้านะครับ Entity ลูกค้า มี attribute ดังนี้ เลขที่ ชื่อสกุล ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ สินค้า ลูกค้าหนึ่งคนสามารถมีสินค้าได้หลายชิ้น Entity สินค้ามี attribute ดังนี้นะครับ รหัสสินค้า ชื่อสินค้า รายละเอียด วันเดือนปีซื้อสินค้า วันเดือนปีขายสินค้า สินค้าหลายชิ้น สามารถมีพนักงานได้หนึ่งคนนะครับ Entity พนักงานมี attribute ดังนี้ รหัสพนักงาน ชื่อสกุล ตำแหน่ง ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ พนักงานหลายคน สามารถบันทึกรายการรับส่งสินค้าได้หนึ่งรายการ รายการรับส่งสินค้าหลายรายการ สามารถมีบิลส่งสินค้าได้หนึ่งบิลนะครับ Entity บิลส่งสินค้ามี attribute ดังนี้ รหัสใบสั่งซื้อสินค้า วันที่ซื้อ ชื่อสกุล ชื่อสินค้านะครับ รายการรับส่งสินค้าหลายรายการ สามารถมีบิลรับคืนสินค้าได้หนึ่งบิลนะครับ Entity บิลรับคืนส่งสินค้านะครับ มีดังนี้ รหัสใบรับคืนสินค้า วันที่รับคืน ชื่อสกุล ชื่อสินค้านะครับ